สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรหลักสิบบนมาแบ่งปันกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะเพราะว่ามีFC นะคะ ชี้แจงเข้ามาว่าผู้คำนวณบวกเลขผิดนะคะเดี๋ยวผู้คำนวณจะชี้แจงนิดนึงนะคะ เรามาดูตรงนี้ สูตรนี้นะคะ อยู่ในคลิป อันนี้ก่อนแป๊บนึงนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่อยู่ในคลิป สูตร 1 และสูตร 2 ล่างนะคะ บวกกันนะคะผู้คำนวณก็ บวกนะคะ4บวก1บวก4เท่ากับ9นะคะแต่ว่า FC ดูแล้วว่าผู้คำนวณบวกผิด เพราะสูตรเขาเป็นแบบนี้ นี่สูตรนะคะ สูตรบอกว่า8บวก1บวก4เท่ากับ13นะคะแต่จริงๆแล้ว อันนี้ผู้คำนวณขีดไปผิดต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลบตรงนี้ก่อน ก่อนจะลบนะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันก่อนเพื่อความชัวร์ <laughs> นี่นะคะ สูตร เขาให้ใช้ตำแหน่งนี้นะคะ สูตรผู้คำนวณบอกว่าให้ใช้ตำแหน่ง นี่นะคะอันนี้สูตรนะคะ จริงๆแล้วต้องเป็นตัวนี้ นะคะต้องเป็นสูตรนี้ ต้องเป็นเลข4นะคะ10หน้านะคะ แล้วเราก็ต้องลบตัวนี้นะคะ ว่าเดี๋ยว FC จะเอาไปทำแล้วก็จะ ตามมาแล้วก็บอกว่าผู้คำนวณทำผิด แต่ถ้า FC ดูตลอดนะคะจะรู้ว่าสูตรนี้ไม่ใช่สูตรใหม่นะคะผู้คำนวณ เคยทำให้แล้วนะคะนี่นะคะตำแหน่งของเขาก็คือ4ตำแหน่งตัวต่อมาคือ5เราดูจากตรงนี้นะคะ4 5 0นี่นะคะ0 8นะคะ แล้วก็0นะคะแล้วไล่ขึ้นไปก็7 2 0 7 นี่คือตำแหน่งที่ถูกต้องของตัวหน้านะคะ เป็นหลักสิบ หน้าครั้งที่1ต้องขอขอบคุณนะคะที่ท้วงติงมานะคะ จริงๆแล้วตัวเลขตามนี้ไม่ผิดนะคะ ตัวเลขตามนี้ไม่ผิดนะคะเป็น901นะคะแต่ผู้คำนวณอะ ติ๊กไปตรงนี้ผิดเองนะคะและสูตรนี้ก็ ไม่ได้สูตรใหม่ นะคะถ้าผู้ใดติดตามก็จะเห็นว่าผู้คำนวณเคยคำนวณให้แล้ว โอเคนะคะต้องขอขอบคุณนะคะFC ที่ท้วงติงเข้ามานะคะท้วงติงได้เลยนะคะผู้คำนวณจะพยายามหาที่ผู้คำนวณบอกหาไม่เจอก็คือ ไม่ได้กลับมาดูสูตรดูแต่ตัวเลขบวกแต่ตัวเลขคิดว่าตัวเองทำถูกแล้ว <laughs> ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลักสิบล่างกันนะคะ หลักสิบล่างนะคะอันนี้ผู้คำนวณบวกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บวกมาให้เรียบร้อยแล้วเราจะได้นะคะก็คือ5 6 7นะคะเขาออก4 7 5 เพราะฉะนั้นนะคะ7มาหลักสิบบนนะคะ ต่อนะคะ เราบวกมาแล้วนะคะก็คือ3 4และ5เขามา9 3 5เพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะ10 3นะคะหลักสิบบน ถูกนะคะ ต่อมานะคะ เราได้บวกมาเรียบร้อยนะคะได้8 7 8และ9เขาออก1 7 1เพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะ7มาหลักสิบบนนะคะ5 6 7ที่เราทำได้นะคะเขาก็มา3 7 2เพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะ7มาหลักสิบบนนะคะ ต่อนะคะ เราบวกแล้วนะคะได้3 4และ5เขาออก3เขาออก0 3 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ3มาหลักสิบบนนะคะ ต่อนะคะ เราทำแล้วนะคะ บวกแล้วออกมาได้ 5 6 และ 7 เขาออก 7 6 1 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 6 หลักสิบบน มานะคะ ค่ะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะ จะเป็นของงวดวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 64ผู้คำนวณก็บวกมาเรียบร้อยนะคะ <coughs> บวกแล้วนะคะจะได้เท่ากับ <coughs> 6 7 และ 8 ที่เราทำไว้นะคะ เอา 6 7 และ 8 นี่เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่นะคะ ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ รางวัลที่ 1 ของเรา อันนี้เรารอผลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ผู้คำนวณก็จะต้องทวนของผู้คำนวณแล้วแหละนะคะ สักครู่นะคะ 4 4 7 5สักครู่นะคะ <coughs> อันนี้ไม่น่าจะผิดพลาดนะคะ เพราะว่าผู้คำนวณก็พยายามเช็คนะคะ อ่ะ โอเค จากที่เช็คเรียบร้อยนะคะ ตามนี้นะคะ นี่คือสูตรนะคะ ผู้คำนวณก็ไม่มั่นใจนะกลัวผิดมาก <laughs> เพราะว่าผู้คำนวณก็ยังพยายามแก้ไขช่องอยู่นะคะ อันนี้คือเราจะใช้10 บนนะคะ บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่2 ก็บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่2อีก1ครั้งนะคะ เท่ากับ x ตัวที่1 ได้เท่าไหร่นะคะ บวก1คือ x ตัวที่2 และบวกอีก1เท่ากับ x ตัวที่3 นี่คือที่มาของสูตรนะคะ แคปหน้าจอได้ แคปหน้าจอเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะ การทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติไต่ตองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้ว แล้วเรามาทำเป็นสูตรนะคะ ย่อมถูกเสมอ แต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่1ธันวาคมพศ64นี้นะคะ สูตรหลักสิบของเรานะคะ งวดนี้ที่เราได้ไว้ก็คือ 6 7 และ 8 นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกสูตรที่ผู้คำนวณให้ไป มิได้การันตีว่าเขาจะต้องมาเสมอไปนะคะ เราต้องมาลุ้นกันนะคะ มาช่วยกันลุ้นในวันที่1ธันวาคม ค่ะ เดี๋ยวผู้คำนวณนะคะจะพยายามลงคู่ชุดให้ครบ จากที่ลงไปแล้วก็ลบออกลบออกลบออกนะคะ แล้วก็มาดูแล้วโอ้จะทันไหมเนี่ยนะคะ เดี๋ยวอาจจะลงพลืดเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เวียนหัวนะคะ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะ ที่ผู้คำนวณลงไปนะคะ ท่านดูดีๆ เลขบนและเลขล่างจะเป็นตัวเลขเหมือนกัน แต่ที่ผู้คำนวณลงให้แยกเป็นบนเป็นล่างก็จะได้สบายกับ ผู้รับชมนะคะ โอเค เป็นเข้าใจตรงกันนะคะสำหรับ FC ทุกๆท่านต้องขอขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีต้อนรับปีใหม่สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ